สู้ๆ ทีมงานของเราสรุปผลงานนางกันกวี ปา ลงมาบาดนี้เกือบเบิดตา สิเบิดอีหลีตั้วนี่ ยังเว็นหนึ่ง
โอ้ย มาเว้าซั่นเว้าซี่ อย่ามาตั๋ว
เอ้า หากะ 3 โมงหนึ่ง
เขาอันนั้นกันเลยได้ ได้เสร็จได้เขาก็เมือเลยได้
อย่ามาเว้าได้ นำมาจูดเฮือนสองหลังโลดแล้ว <laughs> เว้าเพียงอย่างน้อยเดียวน่ะกะหลกให้มันเบิด กว่าจักสิจ่งไว้เฮ็ดหยัง
บักผายก็บ่มีมาดึงซ่อยเลย
ผายก็ได้กล้าจักมัดก็สิ นี่เด้กล้าบักผายก็ได้
ว่าอันเขากำหนดว่าสิได้ผู้ 50
ขึ้นไปรับของขวัญจากผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็บ่ลงมาเลย
ไปลักอันกล้าบักผายนะ
ได้ส่ำเจ้าว่าหั้นแหละ แล้วก็ขึ้น
อีปึก 80 อีกะเทย 60 สว่ากูเว้านะ
เขาก็สิได้ฮอด 60
ปิยสัตว์ก็ 60 ทักทายป้าลุงดู เปียกหมดหยอดเบิดมื้อเบิดเว็น ฝนกับพี่น้องเอ้ย เป็นใจขนาด
สบายดีป้า
มึงดูมาขี้หอยจนขึ้นพู้น นั่น ได้ 60 แล้ว ยังอีก 4 มัด โอ้ เผื่อฮอด 4 มัดนะเบิดกล้านะ ปะสิกะย่างแนวใด ปึกเอ้ย ตอกนะเก็บเอาเด้อ มึงเอามาจักมัด ตอกกับตอกมันใหญ่เหมือน
สบายดีป้าลุง
น้องสลาย น้องปิยสัตว์ น้องกันกวีสู้ตายพี่น้องเอ้ย ลงมาบาดนี้สิเมิด ต้มไก่สักเนาะเฮ้ยเนาะ เกือบเบิดตา ต้มไก่สักอีหลี มื้ออื่นน่ะสองโตว่าซั่น มื้อนี้กินบ่อยากอิ่มปานใดว่าซั่น
สี่โต
เออ สี่ก็สี่นะ
สี่โตก็สี่ไห้แล้วก็บ่ 10 โต
อยู่ ผู้ พ่อเพิ่นก็ไถนาอยู่ผู้ ไถนาถ่ากันกวี
เขามักหมา
ห่วย <laughs> ฮะ
เขาบ่อยากไก่ เขาอยากกินต้มข้าวเปียก
ห่วย เว้าเป็นตาสิบ่เปลืองไก่แท้ อยากกินต้มข้าวเปียก มันคือบ่มีกระดูกบาดนี้ ต้มก็สิเอามาให้ต้ม สิซื้อมาให้ต้ม บ่ต้ม ไม่ได้ต้มบ่เป็น สิต้มบ่ สิซื้อมาให้ต้มมื้ออื่นน่ะ เอ้า ก็ขึ้นเที่ยงแล้วก็พากันเฮ็ดกิน กูก็สิต้มน้ำไว้ถ่าแค่ลวกซื่อๆ ป้า มัดกล้าเขาซ้อนๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ตาย เงินจ่ายก็บ่มี บาดนี้มัดกล้าแล้วผัด
มัดกล้าให้มีแต่เปียงแป้ง
ฮีบหาบเมือ บ่มีเงินจ่ายบาดนี้
บ่หาแล้วสาถิ่มนี่แล้ว ตาดำเลย
สิสาถิ่มมึงดูพี่น้องเอ้ย
นาก็แล้วแล้วว่าอีกันว่ะ
นาตาย
แล้วแล้วอีกัน
มึงดูพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินจ่ายมันสิสะมัดกะถิ่ม มันหายแห้งนะ
มันเมื่อย มันเมื่อยคานก็ก้อย
สิทาคล้ายๆเขาเขียวตัวดำมาแล้วตัวซิบไห้อะแหละ
ก็ได้ว่าสิทาเกี่ยวเขา เขาควรจะไปจากกะถิ่ม
<laughs> สรุปผลงานเขาสิได้ผู้ละ 100 อีหลีตัวนี่
เว้าไปอีก
ผู้ละ 100 ก็ผู้ละ 100 กะก็ 400 กะแหละ ดำมันเบิด ดำมาอื่นเนี่ยกะจี้กะจอเขาแล้ว ให้มันถี่ให้มันเบิดกะ
เขาสิดำจี้
เฮ้ย สิไว้ขายให้ปึกบ่ ปึกสิมาดำนาหาให้บ่แล้วฮะ บ่ปึก
แก่แล้วนะเนาะกัน โลกกะโลกไห้เลย จะสิเป็นลมเลย
ซื้อมาละ 5 บาทไม่ได้
<laughs> บ่ดำหัวหามันยังว่าซั่น เมื่อยแฮงแล้วปึก ยังหน้าหาหายว่าซั่น
แล้วแล้วอีปึกนี่ หาให้ก็ได้ ได้ขาหน้าเขา
โอ้ย หาสอบมันก็ได้เลย
น้ำก็เบือบเบือบ
คันกะเหลือสิมาเอาไปดำเหรอวะ มาเอาเลยแหละค่ะ มาเหลือ
กะเจ้าของบ่ตัดถิ่ม
<laughs> กะเจ้าของตัดให้งัวหมด
ต้องตัดให้งัว
ไปอีกบ่กัน เล็มเอาในหม่องอันห่างๆ งาม
น้องปีเรามาเอาตัวถี่ตัวเตี้ยนี่มันบ่มีหญ้าไว้เด้อ อีกันคือบ่มาลกทั้งพี่
โอ้ย เหียนก็เหียนก็โดดโกน
มันกะกีบอยู่นะปีเนาะ
มันก็มัดใหญ่บ่ได้
โปดบ่ บ่ปี โปดแฮงบ่ ปิยสัตว์สู้สู้ มีแต่บักแพทนะมาเหยียบมาต้นเขากูนะปีเอ้ย เบิด ก็สิรอถ้าจ่ายเงินพี่น้องเขาเจ้า เป็นให้กับให้เขาเจ้าพี่น้องเอ้ย ฝนก็มาทั้งเช้าทั้งแลงพี่น้องเอ้ย หากะเซาตะกี้นี่ ฝนมาสองเทื่อ
จากอาสาละบาดนี้ ตะกี้แม่ว่าลกซอยแม่เด้อ คันแล้วก่อน บ่ได้ ลกเองได้ว่าซั่น
เสาไฟฟ้า เห็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
เอาออกไปซื้อ
น้องเบิ้ลนะพี่น้องเอ้ย เทียมแต่ไปหลืบเหลี่ยมนั่นเสาเถียงกับขื่อเถียงเฮาที่เอาอยู่เติมเติมอยู่
มันอยากหักเบิดละบ่
จัก เอาไปได้หลุบลอยลอย โอ้ยว่ะ
บ่าวพูดเฮ็ดใหม่ดิจ๊ะ
เออ
ไม่ใช่สิได้เฮ็ดใหม่
บ่มีไห้พี่น้องเอ้ย มึนขนาดยังวะ เอาไปเลยจะเพื่อนเถียงนะ
เฮ็ดเองบ่ไห้แล้ว
มัดกะนะ
กะไห้ที่ได้อีเป๊กๆเนาะกัน
ที่โทรมันหายกูตัว <laughs> ติวมาใส่พี่
ติวไปใส่ ติวไปใส่กัน
บ่มีเงินจ่ายมันหายเลยพี่น้องเอ้ย
มีเงินจ่ายกัน กันโทรเลยได้
ขนาดกะยังสิเป็นหนี้เขาเลยได้พี่น้องเอ้ย
จ่ายก็บ่เอาดอก สิก็ไปขอเพื่อน
<laughs>
แต่สิลักเมื่อยังอยากไปเผาเพื่อนมากัน
เจ้ายังเผาเมื่อจะยังเผาเพื่อนเฮา
เอาขึ้นหรือบ่
เราจะไปหลักเผา ก็เผาอีหลีดอกมาเฮา
เฮ้ยมันไปดำ
การเอามามัดเอาเนี่ยนะ
ไผเฮ็ดมันยุ่งๆนะเขาอี
เอามามัดเอานะ
ตายแล้วสิ
นั่นน่ะนะ เก่งเติบพี่น้องเอ้ยยังสนเดียว เก่งเก่งเก่งยอมยอม ยอมรับว่าเก่งอะไร
สี่
น่ะลูกสาวเท่าหลุดแล้ว
บอกไปเลยต้านาว่า ห้องแม่ยังลายผัด ตกใจแม่นี่เด้อห้ามว่าบ่ได้ลง
ปึกได้เท่านั้นละปึก
ยังทันฮอด80
ท่านละ80บ่
เออสิลงให้มันฮอด
โอ้
ได้ฮะ ยังอีกฮะ
ยังอีกหามัดฮอด80บ่ โอ
ฮอด80แล้วก็สิโตน
้บังดูพี่น้องบังดูบังดูผู้ เก่ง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 
ลายเก่งกว่าหมู่
เออเก่งขนาดไว้แกนกระบี่น่ะ60บ่
กันกะวีน่ะบืนใส่หอมันฮอด60
ปีได้ฮอดบ่
ปีก็สิ จักฮอดใจเลย
หมอคอตกแล้วนะหมอน่ะ
ก็ตก
คอตกแล้ว
เบิดแลเบิดพลังข้าวเหนียวเลยปะจ๊ะ
เบิดพลังข้าวเหนียวเลย
เอาพลังของเจ้า
เอาพลังข้าวเจ้า
ดึงน่ะบาดบ่ขึ้นก็บ่ขึ้นจะได้เลย มองแน่นนะก็แน่นแน่น
ของแนวกินพุยแต่หึงเลยเด้ มันบ่แสะเบิดละบ่ตูดนะแสะหน้าเบิดมื้อ
เองว่ะ สนทั้งนั้นนะ สนทั้งนั้นนะมันสิบ่ได้กิน จากหางยาวแห้ง
มึงดูนมน่ะจะเตะว่ากูจักยุบมึงได้นมนะ เป็นตาหื่น โพด
ยังจะหมัดกัน ยังจะหมัด สี่ได้ไหมคือยังสี่แต่หึงๆเลย
เอาทละมัดได้
โอ้ ลกได้แล้วก็มามัดพี่น้องเอ้ย
หัวหยุ่งหัวยอง
ฉันเลย
จังนั้นก็เปิดเทอมแล้วก็ไปซื้อชุดงามๆใส่กะสิใส่กระโปรงบ่
ไปอันซื้อก็แพงถ้าได้ของเพิ่นนะมันเลยใส่ใหญ่เฮ้ย
ฮะ ร้อยมันใส่ใหญ่ไง โอ้
ยังว่าเอ็นแม่ซื้อให้อัน
หันมามึงด้วยเบิ่งหามัดกะนะ
ตอนไปเซ็งนักเรียนเก่งนะเฮ้ย ไอตอนไปเซ็งนักเรียนเก่งบ่กัน
<laughs> โอ้ย
ซื้อมาบ่พอเท่าได้เดือน
สิจงพี่จงไว้มัดบ่ผมนะ
ยังดำนาแล้วซะก่อน
ตอนไปเส้นเฮียนเก่งนะ ตอนนั้นน่ะก็ซื้อมาก็ขาด
ซื้อมา
เดี๋ยวสาวให้เอามามัดเอานั่นน่ะนะกำนั่นน่ะ เอามาทอบเอา
บ่ได้จักเทื่อว่าที่ยันหลักมัดการเว้าพื้นกันหลักมัดการ บ่แท็กอยู่ ไม่นับใส่ ยังเว้าพื้นว่าพี่กายนี้เขามาโลกาเองว่ะ
ใครมาลุก
ไปโลกาใกล้กันผัดว่า จะใครลงไผ ลงมากะกันกับบ่พอลวงพอลายดอกสี่มัด แล้วว่าพิษกันจน <laughs> เสียขนาดนี้นะ
ไผมาลุกบ้านได้
โอ้ยก็บ้านเฮานี่แหละ
ไปพันกับ
อ๋อ
ในตู้
<laughs>
ไปหลกใส่กัน ไปยุบเอามัดกล้ากันได้ผู้ แม่มองข้างๆนะ
กีบมันงามนะเฮ้ย
ยังบ่หลายขนาดนั้น เมื่อยแล้วก็
โอ้ย ไถถิ่มหมดแหละ
ไถถิ่มบ่ หัวก็บ่ไถแล้วค่ะ มันบ่พอ มื้ออื่นพอได้มาลาวใส่
เขาก็ยังไถถิ่ม
โอ้ย ได้จักมัดก็ยังส่ำเก่าหั่นแหละ
โอ้ย <laughs> คือบ่กงโกหลก น้ำเข้าอีปีเบิดแหละ
บ่เป็นเองก็ยังมีแต่หนังดัก
เองผัดนั่งหลกบ่ค่อยไวเด้อเฮ้ย หลกบ่เป็นว่าตามซื่อ จังว่าเองบ่ได้ค่อยนั่งหลกกล้านะ มีแต่กงโกจังว่าเจ็บแอวนะ
บ่ได้ เจ็บแอวหั่นแหละจังว่า มีแต่นั่งตั้งได้
ผัดนั่งผัด
กล้าได้หลายๆนะ นั่งตั้งเหยียดแข้งได้
โอ้ เองผัดนั่งหลกบ่เป็นอันนี้นะ
เวลาบ่มีตั้ง มื้อนี้บ่มี ถามบักผาย ผายว่าบ่มี
ตั้งบ่มีเฮ้ย อยู่บ้านก็มีสองอัน
บ่มีก็นั่งเอ็นขนองเจ้าของนี่แหละ โลกเป็นอันนี้ จะนั่ง
รอบสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเต็มที่ กันกระบี่มาซ้ำพี่น้องเอ้ย กันกระบี่นมโตมาซ้ำ มาซ้ำนาให้ ปีใดนางบ่มาคือสิบ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ย นางมา
แต่หัวปีเพิ่นบ่ได้มา ตอนหัวปีไปก่นอันจิหล่อ ไปก่นจิหล่อพากันคนกรุงเทพฯ เลยบ่ได้มาตอนแรกนะ
ตอนจูบน้ำดำ
ตอนจูบน้ำดำ
มาคู่ปี นางมาคู่ปี มาซ้ำให้
มาทั้งดำทั้งเกี่ยวบ่
มาทั้งดำทั้งเกี่ยว เพราะว่าเพิ่นแล้วก่อน หรือว่าของเพิ่นเกี่ยวตัวสุกก่อน ตัวเพิ่นก็มาซอย อันนี้ก็เพิ่นแล้วก่อนคู่ปี เพราะเพิ่นหลายคน สี่ห้าคนก็ได้ เฮ็ดเวียกไว แล้วไว
กวบซ่าเลยปีนี้เมื่อยเฮ้ย
หมาเห่ายังหำ
ว่าบ่ไปบ่มาปีนี้นะ
เองก็ว่าไวอยู่ได้หั่นนะ สุโตนะ
เองว่าซุมโตแล้วไวปีนี้ โอ้ย บ่ได้เงินเจ้สายดอกว่าปีนี้ดำนาบ่แล้ว
เห็นเฮาบ่จ้างนาท่งใต้ว่าเฮาไวพี่น้องเอ้ย บัดมาท่งนี่ติอืดๆ อืดๆ ดอกนี้ เองเจ็บแอวเด้ เฮ็ดเวียกบ่ได้ ลูกชายก็มาไข้ บัดนี้ก็เลยเป็นอันซ่าพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวโฮม ลูกสาวอีกบัดนี้ ลูกชายแล้วมาลูกสาว ลูกสาวอีกมายายมัง ยายมังยังว่าลาวหนักหวัดเลย ลาวกินข้าวบ่แซ่บ
เปลี่ยน
ก็เลยเมื่อย <coughs> ไคแต่บ่ลงเบิดสี่เบิดห้าคนยังวะ
เอ้า เฮือนแม่ยายเหมือนกับพากันไข้ยังวะ หว่างดำนา
มัดกล้ามัน โอ้
ถ้าแม่นบักไข่มาแล้วเด้
หมอผัดสิถามาดำอันนั้นก็ได้
หมอขี้คร้านหลกกล้า
<laughs> ทางบ่ได้มันสิเมือ
จักตามอารมณ์เธอ เธอว่าข้าวสุก เธอได้เมือ
เออ ทางนั้นเขาดำนาอยู่ซะ
เขาแล้วอยู่นะ
เออ เขา เออ เขาก็เฮ็ดนาบ่ เออ
เขาดำนั่น เขาก็ได้ดำมาเรื่อยๆ เด้ เขานั่นแหละ แล้วจนสิตาย
เออ หลกกล้าพอพี่น้อง สรุป หันมา หันมา หันมาบอกป้าลุงดู ได้ผู้เท่าไหร่
ได้ 80 เอาได้ 60 60
เออ ได้ผู้ละ 6 น้องสลายได้ 80 แม่เพิ่นได้ 100 พี่น้องเอ้ย
มือบ่ถึง
อีกันได้ 60 ปิยฉัตรได้ 60 สลายได้ 80 พอดี 300 เต็มๆ พี่น้องเอ้ย 300 กล้า แม่เพิ่นได้ 100 ไปลงเลิกเด้อ เอาเอ้ย มาจ่ายเงินให้แน่นี่ มาจ่ายเงิน มาเอาเงินเด้อ
บ่ ให้ 600
บ่ได้ติดได้
ของสลายเท่าไหร่ก้อย
สลายกะ
เอาสลายเอ้ย
สลายกะ 200 ก็ให้มันเพิ่มอีก
มื้ออื่น
25 บาท เออ
5 บาท มื้ออื่นมา
ทางนี้ก็เพิ่มให้เขา 600 ไปเลย
ได้ 550 ให้เพิ่น 600 พี่น้องเอ้ย
บ่ได้คุ้มโตสลาย
กันกวี
สลายบ่ได้ 200 ปลาย
220 สลายก็
นมโต
246 เออ แม่นเลย
มาอีก จ่ายมาอีก
อีก 10 บาท
อันตะกี้เฮาว่า เงินกะเบิดเท่านี้พี่น้อง มื้ออื่นสิพอจ่ายดำนาอยู่บ่บาด
มีบ่ 10 บาท
บ่มาดอก
ฮะ
บาทบ่มี
10 บาท ถ้าเอาเงินกีบ
กูบ่มาดอกแม่ มึงบ่มีเงินจ่าย
เออ เอา
เออ ใช่ ให้มันได้ส่ำกันผู้ละ 20 บาท
มันบ่มี 10 บาท
เอ้า แม่เกิบเฮาเสียไปไสบาดนี้
ลาเลยพี่น้อง
บ่มีบ่ขี้งัวนะ
พ้อกันคลิปหน้า
ขี้งัวหลายบ่
สำบายดี ปิด ปิด